การบันทึกเที่ยวขนส่งเลือดลงในแอปพลิเคชัน เจ้าที่คลังเลือดมอบหมายงานให้กับทางเจ้าที่โลจิสติกส์ ทางเจ้าที่คลังเลือดจะมีการระบุชนิดเลือด สถานที่ส่ง แล้วแอสไซน์งานให้กับทางเจ้าที่โลจิสติกส์ผ่านระบบแอปพลิเคชัน จากนั้นทางเจ้าที่โลจิสติกส์จะกดรับงานในแอปพลิเคชัน เมื่อทางเจ้าที่โลจิสติกส์รับเลือดเรียบร้อยแล้ว จะต้องสแกนรับเลือดที่คลังเลือด การจัดส่ง การจัดส่งนั้นจะต้องมีการใช้อุปกรณ์กักเก็บอุณหภูมิ เพื่อความปลอดภัยของเลือด การปิดงาน การปิดงานนั้นจะต้องมีการสอบถามทางเจ้าที่ผู้ที่รับเลือด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมจะบันทึกลงในหมายเหตุ จากนั้นสแกนปิดงาน พร้อมระบุชื่อผู้รับ